ต่อไปนะคะเป็นประเด็นท่านคิดว่าทักษะที่สำคัญที่ครูในยุคนี้พึงมีคือทักษะใดบ้าง
ผมว่า ทักษะในของครูยุคปัจจุบันที่ควรมีก็คือเรื่องของ
ค่ะ
การฝึกฝนแล้วก็รู้จักค้นคว้าเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่จะมาใช้ในการสอนเด็กนะครับเพราะว่า ในยุคปัจจุบันเนี้ย ผมว่าสื่อการสอนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ
จากสถานการณ์โรคระบาดเนี่ยโรคโควิดที่ผ่านมาเราจะมีการสอนที่เป็นลักษณะคือ สอนออนไลน์
สอนออนไลน์
นะครับโดยเฉพาะสายปฏิบัติอย่างวิชาชีพอย่างพวกผมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราสอนแบบ ปฏิบัติเนี่ยอย่างเช่นวิชาการเขียน ภาพการ์ตูนสมมติผมยกตัวอย่าง
ค่ะ
นะครับเราก็จะต้องมี การบันทึกขั้นตอนการทำ นะครับก็คือเราก็ต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ถ่ายผมอาจจะใช้อัดลงใน ยูทูบหรือเว็บไซต์เรื่องต่างๆเพื่อที่จะให้ผู้เรียนเนี่ย สามารถดูย้อนหลังได้นะครับอย่างภาพเนี้ย การสร้างบุคลิกอย่างเงี้ย ก็คือใช้เรื่องของทัศนธาตุเรื่องของเส้นเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเราบันทึกขั้นตอนการทำตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเนี่ย ผู้เรียนเนี่ยก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับว่าภาพนี้ขั้นตอนในการทำเนี่ยเป็นยังไงมันก็จะมาต่อยอดในการจัดองค์ประกอบภาพของ character design แบบนี้นะครับ ว่าทำยังไง
ค่ะ
ครับผมว่าเรื่องของการศึกษาเรื่องของเทคโนโลยีหรือพวกแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับครูในยุคนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นต่อไปนะคะก็คือว่าท่านอยากฝากข้อคิดคำสอนให้กับผู้ที่จะมาเป็นครูเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ
ครับ อืม
ค่ะ
ข้อคิดหรือคำสอนของครูในยุคนี้นะครับผมว่าเรื่องของนี่แหละคุณธรรมจริยธรรม
ค่ะ
นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่า ถ้าเรามีความคิดที่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วต่อมามันก็จะเป็นสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการประพฤติดีตามไปด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ความคิดที่ดีเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของผมใช้คำว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นครูอย่างเราการที่จะเป็นครูต้นแบบได้เนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีตามที่ผมบอกไป คือคุณธรรมแล้วก็จริยธรรม
ค่ะ
นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ
เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ในหัวข้อครูผู้เป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งอาจารย์ก็ได้ให้ข้อคิดได้ให้
ครับ
สัมภาษณ์ได้ดีมากเนาะ
ครับ
ว่าการที่จะมาเป็นครูหรืออะไรเงี้ยต้องเริ่มต้นที่ตัวเราโดยเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรม
ใช่ ใช่คิดดีและทำดี
คิดดีทำดีอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็แล้วก็ทักษะที่สำคัญในปัจจุบันนี้ก็คือเทคโนโลยีเนาะ
เทคโนโลยีใช่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเทคโนโลยีก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
คือเข้ามาเขาเรียกว่าเข้ามามีบทบาทกับวิถีชีวิต
อา ค่ะ
ในยุคปัจจุบันเราไปแล้วนะครับเรื่องของเทคโนโลยีคือ
ค่ะ
การที่เราทำสื่อ การสอนเนี่ยแล้วเราบันทึกเก็บไว้หรือว่าเราจะเอาลงในเว็บไซต์เรื่องต่างๆคือผู้เรียนสามารถดูย้อนหลังได้ผมว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
เป็นเรื่องที่สำคัญ
แล้วก็เราก็สามารถอธิบายขั้นตอนในเรื่องของการทำยังไงโดยเฉพาะศาสตร์ของศิลปะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเรื่องของ
ค่ะ
การอธิบายแบบเป็นขั้นตอนหรือที่เราเรียกกันว่าแบบ step by step อันนี้ นะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะที่เสียสละเวลาเนาะให้เรา
ครับ ยินดีครับ ครับ
มานั่งสัมภาษณ์วันนี้แล้วก็ขอขอบคุณ รายวิชานี้นะคะที่ทำให้เราได้มาสัมภาษณ์อาจารย์ ขอบคุณมากค่ะ